สวยครับมาเอเลยครับมาเอเลยครับ ไป3ครับ
ไปมาคุงโรยเกลือ พี่บีเตรียมขับมีดอิโต้รอแล้วทำอาหาร
โอ้เกือบตายเยอะเขาเป็นลูกพอดี มาครับมา ลุยบอมโกนด่านโกดังหิมะนะครับเป็นด่านที่ไม่เล่นนานแล้วนะ มารับมากับปืนไดอาน่าร่างแรกนะครับร่าง7ไอ้ร่าง8ดาว มาแล้วบอกนะเจ๊ มาแล้วบอกนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ที่พี่มาเลยมาเลยชุดทูอยู่ที่พี่
โอ้โหเห็นแล้ว
เห็น
รางวัลลำดับ ค่าหัวใครชนะเนี่ย
โอ้โหคิดด้วย โคตรตุง
ไปเหรอไปเหรอดันเหรอ
ตรงรถตรงรถตรงรถตัวหนึ่งตรงรถตัวหนึ่งพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าให้รอด
โหลดทีมาทำไมก็ไม่รู้ไงก็กลับไป
เฮ้ยเคมอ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 เจ๊อย่าไปเคมอเจ๊
มอไหนเคมอ
โดนเหรอยัง เอ้ย
เคมอไหนไม่มี
จัดมาจัดมา
เคมอไหนไม่มีไม่มีเคมอ
แค่นั้นก็ชื่นใจแล้ว
พี่ฮัทเอาปืนนั้นจริงเหรอ <laughs> พี่จะยิงเรียกเขาไม่ได้
อีกตัวอยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โหตกใจ ไปครับ
พี่เขาจะเปลี่ยนเอง
ยิงผิดด้านยิงผิดด้าน
เอาไปข้ามอะไร
ยิงผิดด้านยิงผิดด้าน3 2โอเคไม่มีครับ คือที่มันคลิกขวาได้เนาะก็ยิงลูก กระสุนออกไป เกมนี้เป็นไอ้ห้องนี้เป็นห้องที่ฟังเสียงค่อนข้างยากเนี่ย
ปืนพกรัว
ขวาเนี่ย
อุ้ยพี่จ้าผมเห็นพี่แล้ว
โอ้โห
จบที่ผิด
พี่บีระวังนะ มีตรงนั้นมีแอดคิวอยู่ในไซต์
ในไซส์อย่างนั้นเหรอ
อย่า
ลุยเลย
กันพี่กันยิงคนเดียว <laughs> พี่หมามาพี่ พี่ ซ้าย ซ้ายไกลเลยพี่นะออกไป
โอ้โหวิ่งไปรับกระสุนเต็มๆ
อุ้ย
ออกไปซ้ายเจอพี่
โอ้โหเจอบั๊กยิงเร็วเข้าไป แค่ภาพไวของใครถ้าของจัดกด insert จะเด้งนะ
ถ้าใส่ มันมี โก้เคยทำอ่ะโก้ใส่ก็เด้งเหมือนกัน เหมือนถ้าเจออย่างนั้นแล้วก็ต้องลบไฟล์เกมแล้วติดตั้งใหม่
เออธนูซ้าย
โอ้โห
แล้วก็ทำใหม่เลย
จังหวะนี้ยังไงดีครับ
เรียบร้อย เต็มหัว
ธนูใครอ่ะอันไหนขอสืบขอดูชื่อหน่อยสิ
มาทางนี้ปะเนี่ย เสียงมันมาแล้ว
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ไอ้เหี้ยเกมบอลจริงด้วย
<laughs>
เคมอสไตสเก็น
เยี่ยม
คือจนได้อ่ะ
โอ้
มีสองตัวฮะที่จุดมีสองตัวเลย
อยู่ในข้างในอยู่ข้างในตัวหนึ่งอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
โอ้โหยิงไม่ตาย ยิงไม่โดนเลยด้วย
หน่อยนะขอเสื้ออยู่ด้วยสวัสดี
ถ้าเราสู้ไม่ได้แล้วค่อยสุ่มปลานะครับ ซึ่งไม่รู้จะสุ่มตัวหรือเปล่าก็ว่ากันอีกทีนึงนะ
เขาบอกว่าอัน ฟรียังอยู่
รอบนี้ปืนใช้ปืนได้ไม่เกิน8ดาวไงเราหยิบ8ดาวได้นะ แล้วก็พยายามเล่นเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ
ในโกดัง
ไปดิไปภูมิไปได้ เอาภูมิไป
อุ้ยไม่โดน
จ้า
เรียบร้อย
ระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
เห็นนะแต่ว่าเบรกไม่ทัน
เรียบร้อยอุ้ย
อยู่ไหนอะตี้
ยานี่ฮะ
มีแต่คนล่าละล่าสุด
อยู่ระหว่างสามกล่องเป็น
อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่จัดข้างหลัง นั่นแหละตรงนั้นแหละ หลังกล่องหลังกล่อง
เอ้ยปิวเฉย
วิ
เล่นเล่นเหลือ 43
แล้วเมื่อกี้ยิงไป105ครับ
ไม่เตะ อุ้ย
มาครบเลยนะ
มาครบเลยนะ
มาครบเลย หน้าขาวหน้าสั่นแล้วอะไรอีกอะหน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลม
หน้าสั่นไม่พอแม่งเปลี่ยนเป้าด้วย
โอ้โหหนักกว่าเดิม
โอ้โห
บนนี้มีตัวนะครับ
หน้าบีเพียบเลยฮะขอกำลังเสริมหน่อย
ตีระวัง
อุ้ยธนูใครไม่รู้ไม่มีเจ้าของ
น้องภูอย่าน้องภูอย่าออกไปนะ
ไปหนึ่งครับ ปืนนี้มีคลิกขวาเนาะ
อุ้ย
<laughs> มาเลย
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
เรียบร้อย
สวยงาม
อุ้ย
สวยงามอาร์ตี้อยู่รถกับตรงกลางนี่แหละ
เจ็บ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  39 39
เจอยู่ที่เจแล้ว
อุ้ย
โอ้ยเกบอลเน้นๆ
ลูกมันฮักเลอร์
<laughs> โดดขึ้นแล้วบีบีโดดขึ้นแล้วไปนู่นแล้ว
มอระแวงหลังได้
ตึงจ้า
วิ่งเข้าไปบ้าม ตาย
โบกมาสองคนละ
ดูไม่ออกเลยว่าเราฝ่าย ดูไม่ออกเลยเราฝ่ายกันหรือฝ่ายบุก อุ้ย
นี่นึกว่าจะวิ่งมา
เอเหมือนปาระเบิดมานะพี่
เฮ้ยดู
โอ้ยเกมพอด้วยระวัง
อ่ะระเบิด
โอ้โหนี่มันโกดังระเบิดปะเนี่ย
กูดังเลยกูดังผมแดงระวังด้วย
มาไหม
คงไม่ให้ยิงเพื่อนร่วมทีมขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวผมดูหลังให้นะครับ น่าจะมาแล้วมั้งทันนี้
ช่วยหัว
อุ้ยหัว
ระวังด้วยระวังด้วยนะพี่
ต้องไม่โดดเจ้าก็รอดแล้วล่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเอามีดหมอทิ่มเลยเหรอมาร์ค เอา
โอ้สวย
ต้องเจอปืนตำนานหน่อยแล้ววะ
คุ้มกันระเบิดได้โหดมาก
โถมเลยไปโถมเข้าไป
อย่าลืมหยิบบอมนะครับ
<laughs> ไปเอาเลยกันต่อ มันจะมาเลย
โอ้ยเจ็บ
มาไหม
โอ้ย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 สโมกเลือด
รถมา เจอแน่แหวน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 
รถมา รถแว้น
แหวนแหวน
โอ้โหโทษ
ไม่โดนไม่โดนนัดหนึ่งผมจะตาย โอ้ยพี่จัดดักรออยู่ ระวังนะพี่เขาเข้าไปหน้าประตูแล้วหน้าประตูตรงรถอะ
น้องภูมิน้องภูมิกลับมาน้องภูมิมีน้องภูมิ น้องภูมิมีประมาณ2-3 คนนะกลับมา
อุ้ย
ภูมิไหน
นั่นไง
แสดงว่ามีคนชื่อภูมิสองคน
หนูก็ชื่อภูมิเหรอ
เขามีสองภูมิแต่บนภูมิ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีระวังนะ
ดับเบิลทู
แล้วเพื่อนภูมิ <laughs> อยากชอบ
ไม่หลอกไม่ผมยิง
เขาอยู่บนเกิดเขาอะ
มาแล้ว
อุ้ยมีเจ็บเจ็บเต้นอยู่น้องภูมิอุ้ยอยู่หลังรถตัวนึง
ตัว
เดี๋ยวไปอยู่ซ้ายตัวนึงแล้วก็ ตัวหนึ่ง
ระวังโป่งระวังโป่ง
ข้ามือระเบิดได้แล้ว
ไม่รอดหรอก
โอ้โห
น้องภูมิเล็ก
นึกว่าอยู่ทางนู้น ลุยครับลุยลุยลุย สกอร์นี้ค่อนข้างสูญสีเลยนะ
อะไรโอ้โห ไอ้เจ้าของสโมกเอามีดไป
สวยครับ
อุ้ย
ตายซะ
โอ้โหนิดเดียว
สวยครับ
โทษที
อยู่
ปืนสมัยนี้มันยิง
เอเยอะอยู่เอสามตัวพี่
เอมาเอมาเอเลยครับมาเอเลยครับ
อยู่เอสามตัว
ไปสามครับ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
บนปะ
เห็นอะไรพี่
ปืนสมัยนี้มันยิงง่ายแป๊บเดียวก็คมละ ไม่ต้องคุมปืน
พี่จะพี่ไปฟังมันไม่ได้นะพี่
โอ้โห
ได้สิ
เขาเรียกว่าดักตบที่มุมตึก
ดักซวบกลางทาง
พี่
เจ๊เกือบแล้ว
อาร์ต
สวบ
เจ๊เกือบแล้ว
เขาให้
เรา
เกือบลงไปนอนแล้วเมื่อกี้
มาไงพวกให้
<laughs>
พี่เราจะโยนพี่เราจะแพ้จริงพี่
เออ
ไปครับ
ครับ
อุ้ย
ข้ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
อุ้ย เจ็บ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 
โดนระเบิดโดนตาย
เฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้พลังงานระเบิดเลย
เข้าครับ A เข้าเป็นลูกซองคู่ของแอคคิวนะครับ ถือโป่งมาแล้วหน้าจุด A นะ มี A อีกตัวหนึ่งครับ ตามหลังแอคคิวมา อ่าใช่
โอ้โหด้านหน้าขวา
ครบละเคลียร์
ตัวนี้เหรออยู่ด้านทางด้านหน้าตัด
มันคือตรงไหนวะ
อุ้ย
ระวังทางระเบิดอะระวังทางระเบิด
ไม่น่ารอด อ๋อ
พี่มาบอกว่าเหลือ16นะตอนนี้เต้นอยู่47แล้ว ตอนนี้มันอาจจะไม่47อีกต่อไป
แต่เกาะไม่มีแล้วนะโดนโบยิงไปแล้วรอบนึงนี่เต้นรอบสองละ
โอเค มุมนี้น่าจะเห็นหมด3 2 1
โอ้
ตายซะ
โป่ง sniper แม่งไม่โดน เห็นหัวแล้วเมื่อกี้แต่ไม่โดน
วันนี้ต้อง
<laughs>
โดนหลังคา
ไปครับ
ไม่แม่นเท่าพี่อาร์ตอ่ะพี่อาร์ตเล่นโป่งบ่อย
ไม่บ่อยบ่อยแต่พอรู้ว่าปลาระเบิดบ่อย
ไปเราพยายามดันนี้เลย
คุ้นมือหน่อย ถ้าปลาพวกบอลหิมะบ่อยๆมันจะเข้าใจว่า
โอ้บีเยอะบีเยอะ
อุ้ย ขวา
หัวโดน
เจ็บเจ็บหลายตัวแล้วเจ็บหลายตัวเจ็บหลายตัว
เฮ้ย A ใน A มีโอริกันใน A สวยเคมอเคมอ แต่ทาง A น่าจะดันง่ายกว่าทาง
เมื่อน้องครูบอกว่าเลื่อนเหลือ11หย่อนเลยเอดุยไป
B นะครับ <laughs>
ตูมไปเลย
เออจบเลย
น้อยหนาส่งน้อยหนาไปแล้ว
เราจะกันทาง B นะไม่ เขาจะดัน A จากเกิดแน่เลย
พร้อม 2 4โอ้ยระเบิดเอียน
เคมอใครอ่ะ
ฝั่งนู้น
อยากรู้ก็เดินไปดูเลย
<laughs> อยากรู้ก็เดินไปชน
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เอาอ่ะ
จ้าโอเค ระเบิดติดไล่ด้วย โยนระเบิดอะไรมาอีกอะ
ลาก่อนนะโจอาคุง
กลัวเคบอเนี่ยแหละเอารถไปเอารถไปดู กลัวเคบอ
อุ้ยไม่ตาย โดนไป27
มาคุงฆ่ามันเออ
มีคนใจ
ตรงหน้าม้าคุงมีเคมออยู่ไง
หยิบทุกปืนเลยปัญหานั้นนะ
รถจริง
<laughs> มีไงเมื่อกี้ ไปครับลุยกันต่อ
มาเลยฮะมาเลย
อุ้ยบังใคร
อุ้ย โอ้โหเขาเสียระเบิดแล้วสองลูก จะต้องเข้าทาง A แต่รอบนี้ผมวิ่งมา B ไง
โอ้ยตายอ่ะ
โรยระเบิดอะไรขนาดนั้น
น้องภูมิช่วยพี่ด้วยตามหลังมา
พี่อาร์ตด้านหน้ามีโก้
โอ้โหเจ๊ไม่บอกว่าใครวิ่งตามมา
เอ้า
<laughs> บะหน้าเขาเต็มๆ
เร็วพี่
มาหากิน
เลยเมื่อกี้
ผมมี
พี่มาร์คบอกกำลังโรยเกลือเลยโอ้โหอร่อยเฉย
มาครับลุยกันต่อ
พี่โป่งนี่วิ่งใส่ไม่ถอยเลย
ว้า
โอ้ยิงไม่โดน ข้างบน A จะเข้า A จะเข้า A สามสี่ตัว
เสีย
ผม
เฮ้ย
ลุย
ไปช่องไหนก็
ไป
คน
โดนตัว
แล้วผมเข้าทางนี้ดีกว่า
คนนี้เขาไม่ธรรมดา
ผมมีเป้าหมายอยู่คนเดียว
เหมือนทางเขาจะหยิบไฟมาแล้วนะและแน่นอนว่าน่าจะเป็นอาร์ตี้ดัก
มาพี่เอา ไป
ไปมาคุงโรยเกลือ
กลัวอะไรที่เมื่อเรามีหมอ
พี่ปีเตรียมปักมีดอิโต้รอแล้วทำอาหาร
ได้เหรอ
ได้เขามาไว เราต้องเป็นแผน
เขาบุก
เอได้เอได้
แล้ว
กำลังไปพะยะค่ะ
บุกไวแล้วอ่ะ
แล้วถ้าบอกช้าจะเป็นยังไง
แล้วถ้าบกช้าจะเป็นยังไงอะ
อืดพอดี
ขอบคุณนะครับ
อะไรครับเนี่ย
ไม่เก็ต ไม่เก็ตว่ะ ไม่เก็ตอ่ะ
เขาเป็นอาชีพ
โอ้เกือบตายเยอะเขาเปลี่ยนลูกพอดี
เล่นอาเทน่าแล้วไม่ไหว
ไปครับลุยกันต่อ โอ้ฟอร์มเซมกระโดดหมุนตัวครับ จังหวะนี้น่าจะมาอีกแน่เลยทางนี้ครับ เราจะดักนี่นะครับ มันเอจะมาแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดน
เอาอะ เออคุณไม่ถอดของวิ่งหรือเปล่า หรืออะไรยังไง
โกดังใหญ่ระวังด้วยนะ
เดี๋ยวเช็คสิ
จะใส่ชุดอะไรอะกระรอก
น้องสกายกลับมาแล้วเหรอมาเร็วเข้าเกมมาเร็วยังทันอยู่
ของวิ่งแอสปีด
VX
ขวาขวาขวา
อุ้ย
ขวา
เฮ้ยโอ้ยคนดี
เขาเลือดเยอะว่ะ
85
เฮ้ยเคมไอ้
อยู่
ระเบิดถูกแจ้งไปแล้วหน่วย
สวย ตัวนี้ปืนไฟแล้วระวังแล้ว
ไป
ระเบิดตกแน่นอนหมายถึงเราเนี่ย เลือดตก
อยู่จุดบีสองตัวเลย
เอานัวปืนไฟเนี่ย
เป็นปืนแล้วอยากโดนมาเล่นบ้างโดนไอ้นี่ยิงว่าเป็นว่าเล่นเลย
เป้าหมายมีคนเดียวเท่านั้น
โดนโบเคนเซ็ตยิงว่าเล่นอยากรู้มันดียังไง
เช่นกัน
target ชัดเจนเกิน
ไปครับ
จะจริงรอบนี้มาจริงมาเลย น้องสกายเข้าเกมมาเลย
ก็บอกไหนเกมเป็นสายอ๋อเหรอ
A บุกหรือ B บุก A 1
อู้หู
โอ้หลัง
เจอไฟเข้าไป
B สองตัว
น้องภูมิน้องภูมิน้องภูมิสวย
กัน สวย
อยู่ที่วางอยู่ที่วางเหลือ29
สวยลง
สวยโลน กำลังแอบมาวางอยู่แล้ว
ก็เลือด110ไม่เกินกว่านั้นครับผม
ปาไป
ยังอยู่ในทัวร์บอมนะยังอยู่ในทัวร์บอมนะยังเหลือทัวร์ นี่นะมาจากหน้าทัวร์เลยให้จังหวะนี้มีคณะลิเกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอเข้า
ขอบคุณค่ะ
แจ้งไปแล้วกันหน่วยสาม
เลิกเลยโว้ยตาย
อย่าไปตรงกลางเพราะบักบูอยู่บนคอนเทนเนอร์สีส้มเป็นปืนไฟ
โอเค
ย้ายดิ รออะไรอ่ะ
กว่าจัดฮะไอ้ภูมิมันหลบอยู่ไหนใช่
<laughs>
ไม่โหลดมันจะได้เลย
สวย
โอ้ย
อยู่ไหน
ได้นะแปด
ไม่ทัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe โอ้ ดีนะเราไม่ต้องสุ่มบาร์ผม ก็ไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like พูดแล้วนะวะเจอกันที่หน้าผมสวัสดีครับ